บ้านใหญ่เบิดซื่อๆเด้อเนี่ย เบิ่งพี่น้อง อ้อมกอครับ พุ่นน่ะเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับ เราไปรวกอ้อมกอพี่แม่นเบิดเด้อพี่น้องพี่ พี่พี่พี่ โอ้ยอ้อมมาทางนี้ก็มีอีก
งั้นอ้อมไปให้เพิ่นเบิ่งดิ
พี่ อ๋อชุมนี้ของท่านใดได้นี่
อืม เอา
ผมทางในก็มีอีกคน
เอาแต่ซุมนี้ล่ะค่ะ
เอา ไล่เบิ่งกันครับว่าสิได้จักน้อยก่อนนี่ ลุยลุยไอ้ลุย
ลุยค่ะพี่น้อง ผัดกันค่ะ
ปัดกันเมื่อย
ผัดกันเมื่อยค่ะพี่น้องโอ้ยแซ่บแท้
พี่น้องนึงอ่ะ
หม้อขาวๆ
เอา
ขาว
หันไปทางปุ่นกับมันน้องไม่ ห้ามหลายพี่น้องน้องหวก อุ้ยอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆอย่า อ่อนใหญ่ขนาดเลย เผาไฟสุก บังเด้ สวัสดีครับพี่น้องพบพ่อกับบ่าวหนองบัวมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบข้างพี่น้อง ภูเขาอันสูงชัน กับนอไผ่รวกครับมื้อนี้มาซ้ำไม้ครับ เอาหน่อไม้อึดครับแต่ว่ามาพอก่อนนี่โอ้ยตื่นเต้นเลยพี่น้อง โอ้หน่อยๆครับก่อนนี้เบิ่งน้ำกันครับว่าสิได้จักหนอ นอหนึงอยู่ทางไหนพี่เด้ นอนี่ก่อนเนาะ หน่อไม้ออกใหม่ ฝนบ่ดีปีนี้ บ่ดีทางผู้ครับ
โอ้
นองามบ่
งามเป็นตาแซ่บแท้
นองามบ่พี่น้อง จ้ะครับ แม่นเบิดครับ สองนอ นี่ก็แม่นนะพี่น้อง สาม พี่น้องสังเกตบ้างถ้ากอนี่ มันก็จะให้ลูกสีแบบนี้ครับสีคือกัน ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง อันนึงสีเขียวอันนึงนอสีแดง มันกอเดียวกันมันจะให้ลูกสีเดียวกันครับนี่เห็นไหมครับ
เฮ้ย
สีกุยทุยกับกุยทุยคือกัน
ติ
อันสีเขียวกับเขียวกันแดงกับแดงคือกัน
แม่นหรือ อ๋อ
อันแนว กอเดียวกันนี่ ตั้งน้ำไม้ไว้แล้วอันนึงสีเขียวอันนึงสีแดงนั่น บ่แม่นพี่น้อง
เขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์ติอ้าย <laughs>
จุดจับผิดเพิ่นน่ะ นี่เห็นไหมครับกอเดียวกันมันก็จะต้องสีเดียวกันนั่นสิครับ เขาจังเอิ้นหน่อไม้ ที่มันออกจากกอเดียวกัน
ติ แม่นหรือ
แม่นหรอเนาะค้นหาหน่อไม้มันเบิ่งกันดอก
<laughs> ฝนตกพี่น้องทางภูเขาลื่น
มันต้องเนียนกว่านั้นครับ
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะนี่แม่อ้าย
ข้างล่างนี่ก็อ่อนนี่เห็นบ่ ลงไปได้อีกได้นี่ว่ะ
เนาะ
ไปได้อีกเลย
เป็นนอนน่ะในดินเลยบ่ อืมนอนในดินครึ่งหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อน
อ่อนครับ
พี่พี่พี่
พี่น้องงานวัดครับเนี่ย
สะอ่อนแท้พี่น้อง เอาเลย นาน ว่าแต่มีมีดเอาได้เบิดล่ะค่ะ
นอนหนึ่งเอาได้ด้วยครับนี่
เออในดิน
ข้างล่างมันเลิกอยู่ด้วยครับ
อืม
ไปก่อน
มีอีกบ่ ไปค่ะพี่น้องยาวๆเบิ่งไปนำกัน
ครับสรุปได้เนาะ ก่อนนี่ สี่ แปดนอพี่น้อง
โอ้
กอเดียวนี่มันยังไม่นอไม่กอเดียวกันนี่เนาะครับ สีเดียวกัน
อือ
กอเดียวกันสีเดียวกัน
เฉียบ
อันกอหนึ่งสีเขียวนอหนึ่งสีเขียวหนึ่งสีแดงเข้าตัวพี่น้องแล้ว
เอ้ย คักแน่เนาะ
ไปครับหมุนต่อ
ไปครับ โอ้ยยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย
ยุ่งหลายหลาย พี่น้อง ในกอ
ก็
จะน้อยไง โดนที่พ่อกอค้นเบาครับ
อืม บ่ ตามมาตามมาพี่น้อง ตามมาค่ะ
เทิงๆอุ้ย ยางอ่อนเนี่ยนะ
นี่ว่ะ
หักลวด
อืมอ่อนโอ้โหไปสองนอนอยู่เด้ พ่อไปบ่ เนี่ย นี่ในขี้ดิน
โอ้ คล้ายๆนอนนั่งดินเนาะซุ่ม
ยังไม่ก่อกันใหญ่ก่อว่าไง
ฮะ นี่อีกดิ
นี่เหรอ
หลายหน่อยจัง หน่อใหญ่จะเสียบ
แต่อ่อนได้ดี
ไปลวกปลาครับ
ลวกค่ะลวก
ลวกปลา
ไปเอาหน่อนู้นเลยค่ะ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะมีไผมาปลูกไว้เลยพี่น้องแต่ว่าให้เป็นกอ ดีดี ธรรมชาติรังสรรค์มากครับ
ธรรมชาติสร้างมาค่ะ
ไม้ลับพี่น้องมองนี่ ส่วนมากสิว่ามีคนเข้ามาครับ พ่อไม้ลับเลย ก็นอนใหญ่ๆ
นอนบิ๊กๆเลยค่ะ
โอ้ นะครับ สามเลยพี่น้อง
สามนอพญาเลยค่ะ ชมกันยาวๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ สิพาไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้อวบอิ่มค่ะอิ่มน้ำอิ่มหนองค่ะไปเลย บ้านน้องบัว หักเลยค่ะ นั่นแหละ เฮ้ย หน่องาม
แนวแล้วครับ
ปล่อยผ่านติ ฮะ บาดนี้ พูดอะไรอีกอะต้องหมุนปลาเนี่ยค่ะพี่น้องมาอยู่ก่อพุ่นอีกค่ะ เออ
ยังอุ้ยคือ
ไม่อะถือกันเว้ย เฮ้ย
ไอ้ว่าตั้งใจด้วยล่ะ
เนาะ เฮ้ย
จ้าเด้ ต้องใส่เสื้อมากคนละสี
มื้อนี้สิ
เอาจากยกวะ
ทีมแดงกับน้ำเงิน
ไฟแดงกับไฟน้ำเงิน
มื้อนี้เฮามาเฮาถือกันบ่มื้อนี้
นี่ไฟน้ำเงินนั่นไฟแดง แลกมัดกันจักบาทแล้ว
เฮ้ยเก่งแต่กับเมียแหละค่ะพี่น้องบ้านหนองบัว ไปค่ะ
ไงครับทุน อุ้ยบังก่อนนี่บันนี้
ติ
งามเลยอุ้ย งามเลยเลย งามเลย
อ่อนใส่ไหมอ้าย
เฮ้ย
อ่อนใส่
อันนี้เขียวสีเขียวด้วยนี่ น้องหมกเขียวอันนี้ นี่ครับเป็นตะวันวะพี่น้อง
เฮ้ยเป็นแซ่บ แกงใส่น้ำยานางเนาะค่ะ
ถ้าเพื่อนผมก็มกมักตะเผาเราเคี่ยนสุกเคี่ยนหมกตอนแล้วผม
ของโปรดบ่าวหนองบัวกับหมูสามชั้นล่ะค่ะ
ใส่หมูสามชั้นหลายๆ
หมูสับ
นี่ต้องนอน
กินแล้วก็จมว่าจะของอ้วนค่ะ
เอานี่ตัวว่านเราได้บ่
เอาได้เอาเอามีดคุยเข้าไป
นะครับ
แทงเข้าไปข้างใน
ดินดีเนาะเป็นตำไปไว้สวนเท่าไหร่เป็นตำปลูกของงามให้
เออ แม่น ภูเขา ดินดีจ้ะ นะอ่อน
น้องอ่อน น้องอ่อนเสียบ น้องหนึ่งใหญ่สองตัวนี่
สองสอง
สองสองน้อย
ปาดพุ่นอ่ะบิ๊กต้นเลยค่ะพี่น้อง
อุ้ย
คือใหญ่ขึ้นดากต้นเลยว่ะโอ้ย
อ้วนดีขนาดนี้
สะออนสะออน อืม
เสียง เสียงอันนี้
เสียงที่คุณคุ้นเคยดิ
อันนี้ อุ้ย ไปทายพี่น้องเบิ่งกันเนาะ
ไปพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
สั้นจังหลังอยู่ไอ้เอาสอบกัน
ย่างดีเด้อคุณอ้ายเอ้ย ป๊าด ภูเขาเนาะพี่น้องมันอุดมสมบูรณ์ นะ อืม หนึ่งสอง สามสี่ ห้าพี่น้อง อ้อมกออยู่พี่น้องหก ป๊าด โอ้กอที่เฮาอั่น มานับหน่อ เมื่อสองปีที่แล้วตอนนั้นอ้าย พู้นล่ะลูกมันหลายหลาย
ก่อนนี้ดกขนาด
แม่นปีใดก็ปีนั้น อืม
คุ้มค่าครับก่อน
เอาเลยค่ะเอาเลยเอาโลด
ว่ามันเอาได้บ่
พอดีละเผา หักเลย เผาอัดถุงค่ะพี่น้อง ถุงละโลพอดีเลยค่ะ อ่อนๆใหญ่ๆเลยค่ะ เฮ้ยกว่าที่เรามานับเมื่อสองปีที่แล้วตอนนั้นอ้าย
เนาะ ทำไมพ่วงออกครับ พ่วงออกลาย โอ้โห
อืม อ่อนๆยามใดก็อ่อนยามนั้นน่ะค่ะพี่น้อง อ๋อค่ะ
โอ
พี่น้องได้แต่จั่งซี้เนาะ
้
ได้แต่จั่งซี้เนี่ยโอ้
อย่างไงเลยครับ
โอ้ ย
อย่างไงเลย
นี่นะคะ
เอาถุง อุ้ยอุ้ยไปก่อนนั่นไปก่อน โอ้ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ้านใหญ่เบิดซื่อๆเด้อเนี่ย เบิ่งพี่น้อง อ้อมกอครับ พุ่นน่ะเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับ เราไปรวกอ้อมกอเพียแม่นเบิดเด้อพี่น้องเพีย เพียเพียเพีย โอ้ยอ้อมมาทางนี้ก็มีอีก
งั้นอ้อมไปให้เพิ่นเบิ่งดิ
เพีย อ้าชุมนี้ยังบอกว่าท่านใดเด้อนี่
อืม เอาเด้
ผมทางในก็มีอีกพุ่นน่ะ
เอาแต่ซุมนี้ล่ะค่ะ
เอา ไล่เบิ่งกันครับว่าสิได้จักหน้อยก่อนนี่ หนึ่ง เอาตะนอนเอาได้นะครับ
โอเคค่ะ เอาแต่น้องมันออกได้เนาะ
สอง
อืม
คู่แฝดนี้ได้อยู่
บ่
สามสี่ นี่
อืม
อันนี้เอาได้นี่
ได้บ่
นั่นแม่นี่แม่
เอาเลย
ฮะ นี่ก่อได้อีกน้อยนึง หก
ใช่ละ
ไม่ก่อนนอที่เจ็ดนะนั่นละเออนอใหญ่
นี่แต่
เจ็ดหนอ
อ๋อสมีค่ะมันใหญ่ถ้ามันยาวนี่ใหญ่ดินี่
อย่า
ได้บ่
งั้นนะ เอามาทางนี้มาควดเอาเนี่ย มันเป็นตะเสียบเนี่ยนอนเนี่ย อย่าปาดลงไปลึกๆ
บ่ ลูกได้ซ้ำ
เป็นตะวัน
ขาวจนพูนอยู่ค่ะ
เป็นตะวันดีแท้
มีอีกบ่
เฮ้ยหาไปเรื่อยๆ
เขาเขาได้จากหน้า
เอานี้ได้เจ็ดแปดนออยู่
หนึ่ง
นอ
สาม สี่
นออ้วนเป็นตะเสียบ
ห้า หก เจ็ดแปดแปดหน่อพอดีเลยค่ะ
แปดนอ
อันนี้ก็สามสี่มื้อก็สิเอาได้เด้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น ถ้าเดียวเราเงา
อืมพี่น้อง หน่อมันใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้องได้ลงไปเอาค่ะ บ่เอาก็คือเสียดายค่ะพี่น้อง เบิ่ง หน่อไม้ค่ะบ่เอาจั่งใดมันหน่อใหญ่กะด้อเว้ย
อุ้ยมีแต่นอยไงอุ้ย คุณอ่ะก่อคุณทั้งไง
ต้อง โอ้ยยังบอกสิสิบอกให้เราลงไปได้บัดทีนี้พี่น้อง ลงไปบ่เราอะ
เดี๋ยวขึ้นไปให้เส้นส้ม
ติเดี๋ยวให้พี่น้องเอาขึ้นไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ยพี่น้องสิละมาหาหน่อไม้คันเห็นหน่อไม้บ่เอาบ่ได้เด้ค่ะ มันอดบ่ได้ค่ะพี่น้องพู้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ก่อนนั้นริบๆอยู่น่ะ นั่นน่ะตรงนิ้วที่ลูกใส่
แล้วเสียบขึ้นได้วะเนาะ
มีแต่หน่อใหญ่ หน่อใหญ่นี่ค่ะพี่น้องแฮ่งลงไป ข้างล่างแฮ่งใหญ่คักค่ะ แม่นกอหน่อไม้เบิดเดะน่ะ มาแล้วค่ะ ไอ้ออบเราขึ้นมาแล้ว
ระวังสั้น
ป๊าดได้หยังล่ะอ้าย หน่อไม้หรือหน่อไม้ <laughs> ลิ้นห้อยแล้ว
ต้นห้องน้ำตัวนี้
ติ ย้านบ่
ไม่ย่านแล้วไม่ได้เห็ดผิดเนาะ
<laughs> ติ คือไปยืนใกล้แท้พี่ <laughs>
ย่างยาวเลยพี่น้องลงไปข้างล่าง
หน่องามคัก
เสียหมูกัน
ไป
โอ้ ครับ
อันนี้ สั่นอยู่เดะค่ะพี่น้อง ว่าหั้นย่างลงไปก็มันลงค้อยค่ะ <laughs> บัดนี้สิขึ้นเนินเดะค่ะ
พอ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 
หอบ ซี้ล่ะค่ะ สั่วสิได้ค่ะ คันหน่อไม้มันออกดีอีหลีนี่มันออกเบิดซุกอเดะค่ะ แต่นี่มันออกบ่ดี ปีนี้ฝนมันหล้าค่ะ ฝนมันทิ้งช่วงไปหลาย ปีนั้นปีกายมานี่ออกเบิดซุกอเลยค่ะ นำหมู่นี้จั่งซี้ จั่งซี้ ออกเบิดเลยเดะค่ะ แต่ปีนี้นี่บ่ออกค่ะ ย่างไปโดนโดนค่อยจั่งพ้อเที่ยหนึ่งค่ะ ไปไปรับชมนำกันเด้อค่ะ ปีนี้มาเอาหน่อไม้รอบที่สองแล้วค่ะ นี่คือรอบที่สอง หน่อฮวกเด้อค่ะ
หน่อยไงอุ้ยเลย
ป๊าด
อย่า
ส่ำแขนตั่วน่ะอ้าย อี
อย่างนี้ทำไมอีกที
หน่อไม้พี่ อีกสองหน่อพี่ พี่หน่อหนึ่งอะ
หักเอา
มา
เนี่ยไอ้จอดรอบพุ่น
ไปไป ไป
ตัวหักเอา นี่คือกันนี่ก็ได้
พู้นน่ะ อ๋อ เฮ้ย ฝ่ายน้ำเงินไหม คักแท้ ฝ่ายน้ำเงินคือเอาแต่หน่อใหญ่ใหญ่แท้ เออ เต้น อะ อั่น เพลงอิหยังเกาะ เพลงอิหยัง
ตีม่วนกับเนี่ย
ตีมวยติ เก่งแต่กับเมียล่ะค่ะ บ่าวหนองบัว กับผู้อื่นเพิ่นบ่เก่งดอก เพิ่นย้านคือหยังหนิผู้อื่น มามีดมาให้
ไป
ไป
ลุยลุยไอ้ลุย
ลุยค่ะพี่น้อง ผลัดกันค่ะ
ปัดกันเมื่อย
ผลัดกันเมื่อยค่ะพี่น้องโอ้
พี่นอนนึงอ่ะ
ตาแซ่บแท้ หน่อขาวขาวแท้
เฮ้ยเอา
เอา
หันไปทางปุ่นกับมันหน่อไม้ หันลงมานี่ก็หน่อไม้ เออท้องก็ห้องหิวข้าวเจ้ มันเสียงตดได้ไหมเสียงท้องห้อง
พี่น้อง ไปเอาหน่อนี้กันเด้อ
พุ่นข้างล่างพุ่น
อ้ายเลาท่าอยู่นี่ล่ะ
ลงไปอือหายใจเบิดทั่วท้องเลย
เดี๋ยวน้องจัดการเองได้
ไงวะ
ใหญ่อยู่
ปาดโถ เบิ่งครับพี่น้องพุ่น
ใหญ่คือกันค่ะ
นี่ได้ สีนองงามๆเลย ละ เมื่อยบ่อุ้ยอ้าย
หือ
เมื่อยบ่
มีอ้ายอยู่ข้างข้างเฮ็ดหยังก็บ่เมื่อยดอก
โอ้ยคำบอกคำจา เป็นแต่ย่อดากดมเลยนะ
นี่ค่ะพี่น้อง กอเดียว มีอีกบ่อ้าย เดี๋ยวน้องสิแล่นตำ พู้น สองหน่ออีกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไป เบิ่งเอาพี่น้อง
หน่อไม้มาใหญ่แท้ มาเลี้ยงเอาพ่อเอาแม่เนาะ เห็นบ่
ใหญ่วะครับ
หน่อไม้ค่ะ ยกก็บ่ไหวค่ะพี่น้อง
จะน้อยใหญ่ เฮ้ย เขาจะพากันพ่อแล้วครับ
โพดโพ
ย่านเอากลับบ่ไหว เอาไปหลายเอากลับบ่ไหวมันเมื่อยเอาลงหลายก็บ่ได้ ร่างกายเริ่มล้อแล้แล้ว
นี่แหละค่ะสิเอาคืนพ่อบ้านค่ะ
อุ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง
สรุปผลงานมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องได้สามสอบเต็มเต็มยัดๆเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะกำลังสิลงภูค่ะ วิธีเอาลงภูพี่น้องไปหาหน่อไม้พี่น้องเอาลงจั่งใดเนาะค่ะ ทางนี้เอาลงใส่ไม้ไผ่ลากดึงคือจั่งเห็นในคลิปล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เมื่อยบ่มื้อนี้
ว่าปานใดครับ
อืม
ใครก็มามือแรก
เนาะ
มือแรก กลับไปบ้านปวดขาอยู่สามมื้อพี่น้อง
เออมื้อแรกมื้อแรกอุ้ยอ้ายก็เป็นงึกงักเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ทรงชิลอยู่ค่ะ ทรงชิลอยู่ มื้อที่สอง
พี่น้อง ตัวสิได้เงินแต่ละบาท
อืม หน่อฮวก หน่อฮวกหน่อไร่ หน่อโจด มีเบิดค่ะพี่น้องสั่งมาเลยเด้อค่ะ พร้อมส่งสต็อกแน่นเอียดเลยค่ะ
เดินทางมาบักไกลยี่สิบกว่าโลพี่น้อง
<laughs> ยี่สิบกว่าโล
พี่น้องถามว่าเพิ่นบ่ปิดภูเพิ่นบ่จับบ่ก็แถวบ้านมันมีทั้งภูที่เพิ่นเปิด แบบบ่ปิดให้คนหาได้ แล้วก็ภูที่ปิดก็มีครับ
อืม
เลือกเราก็ต้องเลือก เบิ่ง ถามที่บ้านนำครับว่า
อืม
ภูเขาเจ้าเปิดบ่
อืม
เพราะว่าค่าปรับแบบแพงอยู่เดะได้ยินเขาเจ้าว่า สองพัน สามพันนะครับ
อืม
ภูที่เพิ่นปิดก็มีครับปิดเพื่ออนุรักษ์ เพิ่นก็ปิดเป็นยามบางเวลาเพิ่นเปิดให้ไทบ้านหาคือเก่าล่ะครับ ไทบ้านก็อยู่ได้นำจั่งซี้เนาะหา หาหน่อไม้ขาย
หาของป่า
อือ ห่ามื้อผมขึ้นมาพ้อยายเฒ่าๆอยู่ก็มี
อืม
แบกหน่อไม้ลงสองสอบ
สองสองรอบพู้นเดะ
อย่างเก่งเลย
ขึ้น
เอาลงไปแล้วขึ้นมาเอาอีกก็มี
อืม แม่นเฒ่าคักแล้วค่ะ
อืม
เก่งคัก
บ่ดีครับ แต่โตนเพิ่นจนซื้อหน่อไม้นำเพิ่นเนาะมื้อนั้น
เออนำไปซื้อฮอดบ้าน
ฝนก็ตกริน โอ้ไปแล้วครับ
ไปแล้วค่ะพี่น้องสอบเดียวชิวๆค่ะบ่าวหนองบัวสองสอบค่ะพี่น้อง เอาคืนพ่อบ้านค่ะ
เออคงสิมาต่อยกันหรือเปล่าเลยเห็นว่าเอาขึ้นแต่ โอ้ สิฟ้าวไปเอาหน่อไร่ครับว่าสิเอาหน่อซางบ่ได้เอาดอกครับมื้อนี้ น้าเพิ่นว่าเพิ่นหาหน่อไร่มาให้สิได้เอาหน่อไร่ไปเฮ็ดนำไปครับพี่น้องสองสอบอุ้ยอ้ายได้สอบหนึ่งสามสอบครับมื้อนี้ พอดีเอาลงครับซ้ำนี่ บ่เมื่อยแฮง
เป็นได เก่งกับไผบ่เก่งมาเก่งกับเมียนี่หลายหอบบ่ <laughs> พี่น้องสองสอบ หอบหืดๆอยู่ค่ะ เฮ้ย
สี่สอบอ้ายก็เคยเอาลงมาแล้วจำได้บ่
เนาะ จำได้อยู่ตอนจีบกันใหม่ๆไงย้านย้านผู้สาวเมียพี่น้องเดี๋ยวอ้ายเอาลงเองพูดแล้วรู้สึกดีใจมากๆเลย
ผู้สาว
ที่ได้อ้ายมาเป็นพ่อบ้าน แต่ตอนนี้ก็ดีใจอยู่
ผู้สาวยางปัดดากลงไวๆ
<laughs>
เอาละอื้อเมื่อยบ่ได้ก็
อือ ไปฮอดบ้าน
สี่สอบเนาะ
ไปฮอดบ้านเพิ่นจ่มค่ะ ตอนจีบกันใหม่ๆเนาะเพิ่นเอาลงฟัดตรงลงตรงลงลง <laughs> เก่งไปได้วะ สี่สองเพิ่นเอาลงได้จั่งใดวะคิดว่า
มันสั้นเด้พี่น้องผู้ผู้มันสิสั้นอยู่จั่งซี้ครับ สั้นอยู่นี่ ข้างล่างนี่สิเป็น หน่อซาง
อา
หน่อซางนี่หาบ่ยากครับนี่นำหมู่นี้มีแต่หน่อซางนี่ เชิงเขานี่
นี่เนาะ
มันจะก่อสร้างเด้พี่น้อง
แดงจึ่งคุงจึ่งคิงยาวเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง เนาะ ก่อสร้าง แม่นเบิดล่ะค่ะ เนี่ย
มีแต่รถส้นก่อสร้างเด้พี่น้อง ก่อฮวกพุ่น
อยู่เทิงเขา
สุดภูสมมุตินี่เป็นภูครับหน่อซางสิอยู่โซนนี้ฮวกสิอยู่พี้
อืม
แต่ว่ายุงนี่อยู่ทุกหม้อง เบิ่งครับ
<laughs> นี่ได้อยู่
บินมึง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 
พู้นพากันขึ้นไปเอาหน่อฮวกอยู่เทิงพู้นน่ะพี่น้องเทิงเขาค่ะ อันนี้ฮอดตีนเขาแล้วค่ะ
นอตีนเขามาโซนนอสร้างแล้วใกล้สิเห็นรถแล้วพี่น้อง
พู้น ส่วน พู้นเนาะมาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยสั่วสิฮอดบ้านค่ะ หลายนงหลายหน่อเหลือเกิน พ่อบ้านกำลังเผาค่ะ ส่วนอุ้ยอ้ายก็สิปอกหน่อไร่ค่ะ เปลี่ยนแผนกกันค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดพ่อบ้าน
ฮ้อนนั่นแหล้ว
ติคือจั่งอยู่ไฟบ่
โอ้ยบ่เคยอยู่ไฟเนาะผู้ชายยังสิไปอยู่ไฟ
ติ อุ้ยอ้ายก็บ่เคยอยู่คือกันเดะ เคยแต่เผาหน่อไม้
อยากอยู่บ่
เอ้ยอยากอยู่อยู่บ่อยู่บ่ได้อยู่จักเที่ยดอกค่ะพี่น้อง หลายเดือนแล้ว <laughs> เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
ไฟบ่ค่อยลุกปานใดวะ
เอ้ย ไฟบ่แรงเบิดไฟแล้วบ่าวหนองบัว <laughs> บ่คือเก่าแล้วค่ะ
ไฟก็อยู่เทิงภูพู้นแหล้ว
อืม บ่คือเก่าแล้ว
หอมหอมๆครับพี่น้องโอ
เฮ้ยเบิ่งหน่อไม้
้ยแล้วง่ายบ่บุนี่ครับ
โอ้ย อันนี้หน่อฮวกเด้อค่ะพี่น้อง หน่อฮวก
แล้วง่ายบ่บุ
แต่หน่อบักใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วยามใดก็ค่อยนอนเนาะเรามื้อนี้เนาะ
เด็กพู้นน่ะ
สิได้ส่งกาแฟให้เพิ่นกินอยู่ค่ะ สู้ค่ะ สอดแจ้งก็สอดแจ้งตั่ว บ่ได้นอนมันก็สิเป็นหยัง แม่นบ่ล่ะ
ให้ฟื้นบ่งุบ ยัดใจยัดใจ
อื้อ
อ้วนเขาตานี่นะปัญหา <laughs> โอ้อ้างการพี่น้องเพียง โอ้หน่อยๆสามศอกมือนี่
บ่ เอ้
นักเลยครับ
ย
เครื่องนอนอะไรอีกนะครับผมข้างหลังผมผู้ใหญ่กำลังปอกนอนอะไรอยู่
อืม
เลย กวนเขาตา
เขาว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ไม่วันนี้ผู้ดีควรใส่
เออ ผู้ร้ายควรหนี ผู้ดีควรใส่ ให้มันผู้ดีแต่อ้ายนั่นล่ะ มันจั่งสิดี ยามดังไฟ
บ่อยากผู้ดีตอนนี้มันเสียตา <laughs>
เนาะพี่น้อง
โอ้พี่น้อง ยากยากก็ได้เฮ็ดคือเก่าแหละครับพี่น้อง หาเงินหาคำ
เงินคำกำแก้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย อืมเงินคำกับแก้วเป็นจั่งซี้แหละเพื่อสิได้แต่ละบาท
หาฝากป่าฮวกพู้นเนาะอ้าย
อืมฝากปลาอยู่เทิงปลายภูพู้น
<laughs> อีหลีล่ะ ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ชีวิต
ชีวิต คันบ่ลำบากก็บ่แม่นชีวิตล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตมันก็ต้องผ่านลำบาก แล้วก็ลำบากอีก บ่แม่นว่าลำบากวันนี้จะสบายวันหน้าเดะค่ะ มันต้องได้เฮ็ดพู้นล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ มีบ่มีก็ได้เฮ็ดคือเก่าค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่รอดล่ะค่ะ เงินก็ใช้ซุมื้อเนาะค่ะ ข้าวยากหมากแพง อ้าย เคยได้ยินคำนี้บ่ ข้าวก็ยากหมากก็แพง
ใครได้บ่เคี่ยวหมาก
โอ๊ย แม่นอยู่ สุภาษิตเขาเจ้าน่ะว่านะ อิหยังก็แพงพี่น้อง มันก็บ่คือเก่าแล้วเนาะ ขนมห่อละบาทก็หายากอยู่ค่ะซุมื้อนี้ <laughs>
มานี่ละพี่น้องคลิปนี้
อา
หาน้องหวกน้องน้องขึ้นภู มันอยู่ครับมัน น้ำไม่กับพ่อได้หักอยู่ ไปหลังๆส่วนหลังๆจนจนเบ้าจนพ่อครับ ว่ายานเราลงมาอยาก ก็เลยพ่อก็เลยได้สามศอก ซ้ำนี่เราพอดีเฮ็ดครับ หนึ่งประมาณสองสองซึ่ง มีนออะไรนำ ก่อนไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม สู้ๆพี่น้องคือบ้านลงมานี่แหละ ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดสวนออกไปสวยๆครับ ตัดหญ้าตัดยุ่งสวน